ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่สิบแปด วันนี้มีประชุมที่ค่ายทหารข้าราชการระดับสูง และผู้นำ มารวมตัวกันเกือบจะทุกคนซาวินก็ด้วย ปาลินกำลังนำกาแฟเข้าไปเสิร์ฟ พอเสิร์ฟให้คนอื่นๆก็หันไปเพื่อจะเสิร์ฟให้กับซาวิน แต่ปอแก้วที่นั่งอยู่ข้างๆวางมือบนแขนของซาวิน และสายตาก็เพ่งมองที่เอกสารเหมือนจะคุยงานกันก็จริงแต่มันไม่ใช่ป่ะ ซาวิน เมื่อเห็นน้องแล้วเขาก็ขยับเพื่อให้น้องวางแก้วกาแฟ แต่น้องก็ไม่เสิร์ฟกาแฟให้กับเขากับหมุนตัวแล้วเดินออกไป เขาได้แต่มองอย่างงงๆเออเดี๋ยวผมไปชงให้ก็ได้ครับ ปอแก้วพูดแล้วก็ลุกไป เดินเข้าไปหาปาลินปาลิน เรายังไม่ได้เสิร์ฟกาแฟให้กับคุณซาวินเลย เหรอก็ว่าจะไปเสิร์ฟพอดีอ่ะ พอดีแก้วนี้อ่ะมันไม่อร่อยกะว่าจะไปชงให้ใหม่ มันอาจจะจืด อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวผมชงแทน ผมรู้ว่าคุณซาวินอ่ะชอบกาแฟแบบไหน ล่ะครับรู้ใจกันจัง ครับก็พอรู้เพราะว่าเราก็ประชุมด้วยกันบ่อยๆงั้นเชิญตามสบายเลยนะครับคุณปอแก้ว ปาลินมองปอแก้วที่ชงกาแฟไปให้กับซาวินกลับไปนั่งอยู่ข้างๆกันอีกอ้าว โคตินกำลังคุยกับผู้นำ อะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะ ว่า ซาวินก็ชอบปอแก้วไปแล้ว ตามบทแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นสองคนนี่ต้องแย่งปอแก้วกันเออแล้วเราล่ะเพิ่งจะตกลงเป็นแฟนกับเขาเมื่อคืนนี้ อะไรกันเนี่ย จบเลยใช่ไหม แล้วที่เขาพูดว่าชอบเราเนี่ยโกหกละสิ แล้วไอ้ท่าทางที่สนิทกันนั่นนะ แล้วแถมยังห่วงกันอีก ใช่อดคิดมากเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ ถ้าเมื่อคืนนี้เราไม่กอดเขาไว้หมอนี่ก็ต้องไปหาปอแก้ว ปาลินเอ้ยรู้ทั้งรู้ว่ามันต้องลงเอยแบบนี้ก็ยัง จะไปสารภาพรักแล้วตกลงเป็นแฟนกับเขาอีก แต่เขาก็สารภาพรักกับเรานี่ นายมัน เป็นอะไรปาลิน พี่อัคคี ผมไม่ค่อยสบายครับ ผมถ้าอย่างนั้นก็ไปห้องพยาบาล เดี๋ยวพี่จะพาไปไม่เป็นไรครับผมไปคนเดียวก็ได้ ปาลิน ผมไปได้ครับ ปาลินกะว่าจะไปสงบจิตใจที่ห้องพยาบาลใช่ ที่นั่นมันก็ไม่มีใคร เพราะหมอและพยาบาลก็ต้องเข้าประชุมเหมือนกันแต่ปาลินก็ไม่สน ล้มตัวลงนอนบนเตียงเตียงที่สำหรับพักคนไข้ ไม่รู้ว่านอนนานแค่ไหนแล้วแต่รู้ว่านานไม่อยากจะเจอหน้าซาวิน คนที่ พูดอีกอย่างแล้วก็ทำอีกอย่างก็เขาเป็นแฟนมีสิทธิ์อะไรล่ะที่เขาจะรู้สึก แล้วเขาจะโกรธ หรือว่าหึงไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะ ปาลิน เป็นอะไร ซาวินรู้ว่าน้องอยู่ในห้องพยาบาลจึงเดินมาหาหลังจากผสมเสร็จ ไม่ได้เป็นไรมาทำไมเล่า เขากลับไปกันหมดแล้วใช่ไหมถึงได้มาเนี่ย ใช่เลิกประชุมแล้วก็กลับไปหมดแล้วสิ ฉันไม่ได้หมายถึงคนอื่นฉันหมายถึงหมายถึงใคร ก็ปอแก้วไง อ๋อ รายนั้นกลับไปแล้ว แล้วนี่เรา ไม่สบายตรงไหน หมอยังไม่มาตรวจให้ใช่ไหมไม่ต้องตรวจหรอกแค่ปวดหัวนิดหน่อยก็อยากจะนอนพักแค่นั้นแหละ อยากกลับบ้านด้วย อยากกลับบ้านได้สิเดี๋ยวฉันจะไปส่ง เฮ้ยอะไรวะ นี่คงไม่อยากอยู่กับเราแน่เลย ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ ปอแค่คิดในใจ แล้วมองเขานี่เขาไม่รู้อะไรเลยเหรอว่าเรารู้สึกยังไง จะบอกนะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขาเนี่ย ปาเลนถ้างั้นก็ลุกขึ้นเถอะฉันจะได้ไปส่ง ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวจะกลับเองจะกลับได้ยังไง ตอนนี้ อาคีกับ คุณพันแสงนะกลับไปแล้ว ก็บอกแล้วกลับเองไงเดี๋ยวให้คนที่บ้านมารับ ไปส่งให้ก็ได้ไปนอนที่บ้านสักคืนหนึ่งแล้วค่อยกลับมาอยู่ด้วยกัน ไม่ไม่กลับมาแล้วจะอยู่ที่นู่นเลย อะไร เป็นอะไรกันแน่เนี่ย โกรธฉันเหรอ เฮ้อเพิ่งจะรู้เหรอ โกรธเรื่องอะไรฉันทำอะไรผิดอีก ยังไม่รู้ตัวอีก ก็ไม่รู้ไง ก็นายเป็นแฟนฉันก็ใช่ แล้ว ทำไมต้องให้คนอื่นจับแขนด้วยอ่ะ จับแขนจับตอนไหน ตอนที่ประชุมอ่ะ กับใคร ก็คนที่นั่งข้างๆปอแก้วนั่นเหรอ ไม่เอาหน้ามันไม่มีอะไรสักหน่อยก็แค่ทำงานก็เห็น มิน่าล่ะถึงไม่ยอมเสิร์ฟกาแฟให้ฉันเพราะโกรธนี่เอง ไม่ได้โกรธแต่ว่าไม่ชอบ ถ้าเกิดมีคนมาจับแขนฉันงี้บ้าง นายจะรู้สึกไง ก็โอเคนะเพราะมันเป็นการทำงานนี่ ป้าเล่นถึงกับพูดอะไรไม่ออกนี่หมอนี่ไม่รู้สึกอะไรจริงๆหรอ รักเราจริงหรือเปล่าเนี่ย ให้ตายฮึ แต่แล้วพอเขาเดินมาที่รถ ปอแก้วก็ยังไม่กลับไหนบอกว่ากลับไปแล้วไงโกหกชัดๆคุณซาวินผมมีเรื่องจะคุยด้วยขอคุยกันตามลำพังได้ไหมครับ ได้สิปอแก้วไม่มีปัญหา เขาเดินตามปอแก้วไปคุยกันสองคนเอาดี มีความลับต่อกันอีกแล้วแฟนอย่างเขาเนี่ยยังมีความหมายอยู่ไหม ปาลินหงุดหงิด รู้แล้วแหละว่าทำไมเขาถึงเป็นได้แค่ตัวประกอบ และรู้ด้วยว่าทำไมเขาถึงต้องร้ายเออก็เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะหึงเพราะหวง แล้วดูซาวินสิ ให้ตายคุยกันต้องนานสองนาน ท่าทาง นั่น โหทำหน้าเศร้าสร้อยอีก คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอยากจะรู้นัก นั่นเดินไปส่งกันอีก ปอแก้วไปแล้วซาวินก็ย้อนกลับมาหาปาลิน คุยกันเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว เรื่องอะไร บอกไม่ได้หรอก เป็นความลับ โอ้นี่มีความลับกับแฟนเหรอ ก็มันเป็นเรื่องของคนอื่นนี่ เราจะรู้ไปทำไม รู้ไปก็ ไม่สบายใจเปล่าๆ ไม่สบายใจ แต่ก็อยากรู้นี่ ทำไมถึงบอกไม่ได้อะ ก็ฉันรับปากปอแก้วไว้ว่าจะไม่บอกใคร ใครเหรอ ใครคนนั้นเนี่ย แฟนนะเนี่ย รู้แล้วว่าแฟน แล้วจะไปกันได้หรือยัง ไม่ไปเล่า ไม่ได้อยากไปซะหน่อย เพียงแต่ว่าประชด ประชด นี่หึงปอแก้วกับฉันอย่างนั้นเหรอ แล้วมันน่าไหมเล่า ก็ดูดิ มีลับลมคมในอะไรกันเนี่ย ก็ไหนบอกว่าชอบกันไง ทำไมถึงบอกอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ชอบปอแก้ว ก็พูดมาเลย ฉันจะได้ตัดใจ ไม่เปิดโอกาสก็ไปคุยกันเปิดเผย จะทำอะไร ฉันจะได้ไม่ต้อง มาหงุดหงิดอ่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เราตัดใจได้ง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าไม่ได้รักฉันนะสิ เอาเราละ เราอย่ามาทะเลาะกันเลยดีกว่า มันไม่มีอะไรทั้งนั้น อย่าหึงเลย ฉันกับปอแก้วก็แค่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ไอ้ดีนี่แหละ มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ปาลิน ไม่เอาน่า เราไม่ใช่คนอย่างนี้นี่ ปะ ถ้าอย่างนั้นเราก็กลับบ้านพักกันเถอะ ไม่ไป ไปเถอะน่า ถ้าพูดดีๆไม่ฟังก็จะอุ้มนะ ไม่ ซาวินตัดสินใจอุ้มปาลิน ปาลินเองก็แกล้งโวยวาย แต่ก็ อย่างว่าแหละ จะไปสู้แรงของซาวินได้ยังไง แล้วตัวเองก็ไม่ได้คิดจะกลับอย่างที่ปากพูด ปอแก้วมีที่พึ่งก็คือซาวิน ซาวินเป็นที่ปรึกษาที่ดีและดีกับเขามาก ถ้าเขาชอบซาวินก็ดีนะสิ จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจขนาดนี้ แต่เมื่อมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เขาก็ต้องอดทน ลายาร้ายกาจมาก บังคับ ทั้งร่างกายและจิตใจ บังคับให้ปอแก้วทำเรื่องไม่ดีต่างๆนานา เขาก็ไม่อาจบอกเรื่องนี้กับโคตินได้ โคตินได้แต่บอกเขาว่าอดทน เพราะบางครั้งเขาก็ได้ยินคำพูดแรงๆจากแม่ของเขาที่พูดกับปอแก้ว ปอแก้วทำเพียงแค่อดทนเท่านั้น ในที่นี้จะมีใครดีกับเขา นอกจากโคตินแล้วก็ซาวินเองแทบจะไม่มีเลย โดยเฉพาะพิลลี ยิ่งมาทำเป็นเด็กฝึกที่กรมตำรวจ เขาก็โดนพิลลี ค่อนขอดด้วยคำพูดที่ดูถูก มันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ อยากจะหลุดพ้นไปจากวงจรแบบนี้สักที เขาพยายามที่จะจับพวกโจรนั้นให้ได้ เพื่อพ่อจะได้เลื่อนขั้น หรือไม่ก็ตัวเอง จะได้ไม่มีใครมาดูถูกตนเรื่องนี้อีก เขาก็พยายามเต็มที่ แต่คนที่ทำให้เขาต้องพลาดโอกาส ก็คือปาลิน เด็กนี่ อยู่ดีๆก็มาแย่งผลงานของเขาไป ยอมรับ ว่าใจลึกๆแล้วก็ไม่ชอบปาลิน ปาลินนั่งหน้างออยู่กับซาวิน ซาวินพยายามง้อ ตลอดชีวิตเขาไม่เคยที่จะงอนง้อใครขนาดนี้มาก่อน แล้วจะเอายังไง จะงอนไปถึงไหน ก็บอกแล้วว่าไม่มีอะไร ก็รู้แหละว่างี่เง่า ถ้านายไม่ชอบ นายก็เลิกกับฉันก็ได้นะ ไม่เลิกหรอก แต่ว่าช่วยเข้าใจหน่อยได้ไหม ว่างานก็คืองาน เหรอ แล้วถ้าเกิดมีงานที่ต้องไปนอนห้องเดียวกัน นอนเตียงเดียวกัน หรือไม่ก็ต้องกอดกันก็ต้องทำใช่ไหม ใช่ โอ้โห ให้ตายเถอะ ปาลิน มันจะมีงานบ้าๆอย่างนั้นได้ยังไง ทำไมเราที่กับฉันนายยัง นายยังกอดแล้วก็นอนห้องเดียวเตียงเดียวกันเลย ก็นั่นมันเป็นสิ่งที่ฉันน่ะทำขึ้นมานะสิ หมายความว่ายังไง เรื่องที่ฉันไปฝึก ฝึกฝนกับนายที่ค่ายตอนนั้น ใช่ ที่เราไปกักตัวกัน มันเป็นสิ่งที่ฉัน ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นทั้งหมด โห นี่นาย ทีนี้รู้หรือยังว่าฉันเนี่ย ชอบปาลิน ชอบมาก ถึงได้ทำไปแบบนั้น เพื่อให้อยู่ใกล้ๆ รู้แล้ว แล้วทำไมเพิ่งมาบอกเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะบอกทำไมนะสิ ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว เพราะเราเป็นแฟนกัน แต่เมื่อปาลินคิดมากอย่างนี้ ก็เลยต้องบอก น่ารักจังเลยอ่ะ นายรู้ไหมว่าฉัน ฉันชอบนาย รู้แล้ว ไม่งั้นคงไม่หึงขนาดนี้ มีแฟนขี้หึงเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ก็ต้องขอโทษก็ความหลอกของฉัน บ้าจริง ชมตัวเองก็เป็นด้วย หรือว่าไม่จริง ก็มีคนแอบมอง อ้อ ไม่ใช่ นั่งมองจนตาไม่กระพริบ เชอะ คิดว่าหล่อมากไง ก็ใช่ ปาลิน อย่าคิดมากเรื่องนี้อีกนะ เพราะฉันจะไม่มีวัน ปันใจเป็นอื่นแน่ รู้แล้ว แต่ว่า นายจะไม่ชอบปอแก้วจริงๆใช่ไหม เมื่อก่อนอาจจะใช่ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว หืม เอาละ ทีนี้เราก็คุยกันดีๆ นี่ฉันก็พูดจริงทุกอย่าง ไม่ปิดบังเลยนะ รู้แล้วนะ หืม ปิดหน่อยก็ดีนะ พูดขนาดนี้จะไม่ให้คิดมาก เอาล่ะ เพื่อให้ปาลินมั่นใจว่าฉันจะไม่เป็นอื่นแน่ เอาเป็นว่าฉันจะยอมเสียตัวให้กับปาลินแล้วกัน เสียตัว หมายความว่ายังไง คืนนี้เราจะนอนด้วยกัน ก็นอนด้วยกันอยู่แล้ว ไม่ได้นอนแบบนั้น ทีนี้เราจะไม่นอนเฉยๆ ก็ไม่เคยเฉยทั้งคืน ก็ขยับ ปาลิน อย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย คืนนี้ ฉันจะให้ปาลินเป็นเมียของฉัน ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ทีเนี้ยจะได้พูดเต็มปากไปเลยว่าเราเป็นผัวเมียกัน แฟนน่ะมันดูน้อยไปแล้วถ้าปาลินยังหึงขนาดนี้ จริงเหรอ แล้วฉันต้องเตรียมตัวยังไงอะ ซาวินถึงกับหัวเราะ นี่ปาลินรักเขามากจนกระทั่งยอมเป็นเมียเขาคืนนี้เลยเหรอ เขาเพียงแค่พูดเล่นเท่านั้น แต่ดูหน้าน้องสิ แดงระเรื่อไปหมด หรือว่าปาลินจะยอมเขาจริงๆถ้าได้เขาแล้วก็อย่าทิ้งเขานะเพราะเขาก็ไม่เคยทำแบบนี้กับใคร ไม่ทิ้งแน่นอนแต่เรายอมจริงเหรอ จะถามอะไรอีกเนี่ยก็มันเขินนะ นายก็ช่วยถนอมฉันหน่อยแล้วกัน จะพยายามแล้วแต่สถานการณ์จะพาไปแล้วกัน ว่า ว่าอะไร ว่าเราอยากให้ฉันถนอมหรือว่ารุนแรง บ้า ปาลินเขินมากหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จปาลินก็ชิ่งอาบน้ำก่อน แล้วก็มานั่งรอเขาอยู่บนเตียง ซาวินอาบน้ำเสร็จพอเห็นท่าทางของน้องมันก็น่าขำ ใช่สินี่คงตั้งหน้าตั้งตารอเขา แต่ เมื่อเห็นแบบนี้แล้ว มันจะทำได้ยังไง มันรู้สึกเก่งๆไม่เป็นธรรมชาติ เขานั่งลง น้องใส่ชุดนอนแต่ตัวเขาเองมีแค่ กางเกงขาสั้นตัวเดียวเท่านั้น เขาจะจูบน้อง น้องก็หลับตา พอจูบไปจูบมาปาลิน ก็ผลักเขาออก ทำไม มีอะไรหรือว่าไม่พร้อม เปล่า จูบนานไปแล้วทำอย่างอื่นบ้างสิ ปาลิน อะไร ถ้าอย่างนั้นฉันจะลุยแล้วนะ อืม ปาลินหลับตาเมื่อเขาพุ่งเข้าหาตอนเนี้ยชุดนอนที่สวมใส่อยู่ ถูกดึงออกไปอย่างง่ายดาย ซาวินกำลังเดินหน้า ยกทัพบุก เอาดิร่างกายของเขาเคลื่อนไหวไปตามแรงของซาวิน เสียงคำรามของซาวินที่อยู่เหนือร่างของเขานั้นมันทำให้ปาลินรู้แล้วว่าซาวินกำลังมีความสุขมาก แต่ตัวเอง ทั้งทุกข์ทั้งสุข ปะปนกันไป ถึงจะเจ็บอยู่บ้างแต่น้องก็ไม่ห้ามปล่อยให้ซาวินทำตามอำเภอใจ พอสิ้นสุดครั้งแรกซาวินก็ยิ้ม และหอมหน้าผากของปาลิน ขอบใจนะปาลิน สำหรับคืนนี้ ฉันมีความสุขมาก แล้วแล้วเราจะนอนกันได้หรือยัง ได้สิ คืนนี้แค่บอกๆแค่นี้ก่อนก็ได้ปาลินยังไม่เคย อะไร ปกติคนทั่วไปเขา ไม่ทำแค่ครั้งเดียวหรอ ปาลิน นี่เราไม่รู้จริงๆหรือว่า ล้อเล่นกันแน่ ก็ไม่รู้จริงๆนี่ นายอย่ามาหัวเราะฉันนะ ไม่มีใครเขาทำครั้งเดียวหรอกนะปาลิน โดยเฉพาะที่มีแฟนน่ารัก แล้วก็น่าขย้ำขนาดเนี้ย นี่นายจะขย้ำฉันอีกเหรอ ก็ไม่แล้ว รู้ว่าปาลินยังไม่พร้อมเท่าไหร่ นั่นสิ ฉันก็ยังไม่พร้อมจริงๆด้วย ถ้างั้นแค่นี้เนาะ อืม ซาวินมีความสุขและรู้สึกดีมาก มันไม่น่าเชื่อเลยว่าปาลินจะตกเป็นเมียของเขา เมื่อวานนี้เขาก็แปลกใจมากพอแล้วที่น้อมยอมเป็นแฟน แต่ในตอนนี้เรียกเมียได้เต็มปาก และเขาก็จะไม่ปล่อยให้โค้ชดินมายุ่มย่ามกับเมียเขาแน่นอน และที่สำคัญ เขาจะไม่ยอมให้ปาลินปันใจเป็นอื่นเหมือนกัน ส่วนทางด้านอัคคีก็นัดพบกับอีไลโดยไม่รู้ว่ามีคนแอบตาม อีไลฉันอยากไปบ้านของนายอ่ะ จะไปทำไมกัน ทำไมเล่าไปบ้านของนายไม่ได้หรอ เอาละเอาละฉันรู้ว่านายอาจจะไม่ชอบ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจะปิดบังเรื่องอะไร ถ้าอย่างนั้น เราก็เจอกันแค่นี้แหละ ไม่ได้สิอัคคี ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ก็อย่างที่บอกว่าฉันมีเพื่อนหลายคน แล้วเกรงใจเพื่อน แต่ฉันไม่อยากคุยที่นี่นี่ ที่ห้างนี้มันก็ดีอยู่แล้ว เราจะได้ซื้อของ เดี๋ยวผมจะซื้อของให้คุณ บ้าง ไม่ ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันเพียงแค่อยากคุยกับนาย อยากรู้จักนายให้มากขึ้น เพราะอะไรถึงอยากรู้จักฉันให้มากขึ้น ก็นายเป็นคนดีไง เราจะได้เป็นเพื่อนกัน อืม ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนี่ เป็นเพื่อนกัน แต่นายก็ไม่ไว้ใจฉันอยู่ดีแหละ นี่นายระแวงเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย ทำอย่างกับตัวเองเป็นผู้ร้ายงั้นแหละ ถึงได้กลัวตำรวจทหารอย่างฉันเนี่ย ไม่ซะหน่อย ฉันไม่ได้ทำอะไรไม่ดี อาคีอย่าคิดมากเลยนะ ฉันไม่อยากจะคิดมากหรอกนะ ถ้านายพาฉันไปที่บ้าน ก็ได้ อีไลไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอาคีถึงอยากไปที่บ้านของเขา แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงยอม ทั้งๆที่บ้านหลังนี้ก็คือความลับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าพวกตำรวจรู้คงยกพลมาถล่มแน่ๆ